สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องรพชทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาอัปเดตข้อมูลให้นะครับ ก็ใกล้ถึงวันแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดนะครับ วันที่แปด วันที่แปดพรุ่งนี้วันที่เก้านะครับ ถ้าพรุ่งนี้วันที่เก้าวันต่อไปต้องเป็นวันที่สิบนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นวันที่สิบเอ็ดก็ใกล้วันที่เราจะได้พบปะสังสรรค์กับพี่น้องรพชตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาอัปเดตไอ้ข้อมูลในตารางให้ท่านฟัง แต่เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟัง ตอนนี้เราได้รับการลงทะเบียนมาแล้วหลายท่านนะครับ ก็สิบกว่าท่านครับ ล่าสุดเมื่อตอนเย็นนี้ก็ท่านหัวหน้าเวสสุวรรณอาจวิชัยท่านก็ยืนยันแล้วว่าท่านจะมาร่วมนะครับ นอกจากนั้นก็มีคุณสุทธิชัยมิ่งพลึกนะครับ สุทธิชัยมิ่งพลึก อันนี้โอนมา สองพัน เลย สงสัยจะมาสี่คนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จัดการคืนให้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะร่วมทำบุญไปเลยก็ได้นะครับ คุณไพโรจน์กินหวานนะครับ ก็โอนมาเรียบร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณประมวลโตสันทิอันนี้ก็โอนมาก่อนใครเลยนะครับ คุณวุฒิศักดิ์คนโก้ วุฒิศักดิ์ธรรมดีนะครับ ไอ้วุฒิศักดิ์คนโก้ สุริโยบ้านปาจากอุดรธานีนะครับ ก็โอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะมาร่วมงานนะครับ ท่านหัวหน้าเกรียงไกรจิตธรรมนะครับ จากระยองฮิหรือเปล่านะฮะได้ข่าวว่าจะย้ายมาอยู่แถวยโสก็โอนมายืนยันมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนท่านหัวหน้าสุนทรปัตตุรีนะครับ จากสกลนครอันนี้ท่านติดภารกิจนะครับ ต้อนรับท่านแขกบ้านแขกเมืองมา แต่ว่าท่านไม่ได้มาร่วม ท่านก็โอนกันมาร่วม หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เราก็คงจะได้มอบของที่ระลึกให้แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คงจะไปทำบุญในช่วงเช้านะครับ ร้านเหมือนตะวันนะครับ โดยกบทรงสิทธิ์โอ้ไม่ใช่นะครับ เสกสรรอุทัยสาหัวหน้ากบกรีนแมนของเราก็นะโอนมาแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ยืนยันที่จะมาร่วมงานนะครับ รายชื่อก็มีดังนี้นะครับ แล้วก็มีคุณสาธิต โอ้ไม่ใช่สาธิตนะครับ สาริกาสันสมบัตินะครับ โอนมาเรียบร้อย ยืนยันมาเรียบร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ใดอีกนอบาทนี่ หาผู้เห็นในสลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะดึกๆผมอัปเดตให้ดูทางกลุ่มไลน์กันแล้วกันนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ถ้าท่านไม่สามารถโอนได้วันนี้นะครับ ท่านแจ้งมาแล้วก็ลงทะเบียนหน้างานขออย่างเดียวแจ้งมาก่อนนะครับ แจ้งมาก่อนก็ได้ เพราะว่าใกล้ถึงวันแล้ว ตอนนี้ผมสั่งของที่ระลึกไว้แล้วจำนวน สามสิบกับสี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ ก็พรุ่งนี้ก็จะได้เตรียมงาน พรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้เราจะเตรียมงานก่อน แต่ว่าถ้าท่านใดไม่สามารถลงทะเบียนได้ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์มาบอกก่อน อย่างคุณพี่ปีดา ทางขอนแก่นคุณพี่อุดมว่ายังไงครับ เงียบจังเลยนะครับยังไงเดี๋ยวจะให้คุณประมวลโทร confirm อีกทีหนึ่งนะครับหรือใครที่ยังตกหล่นครับ คุณหมูอนุชาปริญญาศรีสังคุณพี่สมศักดิ์คงชื่นใจส่วนทางพี่แอ้ปิยุรสที่อยู่ทางสกลนครท่านบอกติดภารกิจมีงานนะครับก็เสียดายที่ไม่ได้มาร่วมก็ครั้งต่อไปท่านก็รับปากว่าท่านจะมาร่วมนะครับทางท่านคุณพี่สฤษดิ์หัวหน้าสฤษดิ์ที่อยู่สกลนครอันนี้เดี๋ยวให้ทางหัวหน้าประมวลได้ประสานอีกทีหนึ่งตอนแรกท่านก็ รับปากว่าท่านจะมาร่วมนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่ วันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องรพชทุกท่านนะครับก็ถ้าไม่สะดวกในการโอนนะครับมาลงทะเบียนหน้างานอีกทางร้อยเอ็ดหัวหน้าเปียกพัฒนพงศ์ก็ยังไม่มีใครประสานไปทางด้านโน้นนะครับเพื่อนๆเราบอกต่อไปด้วยทางศูนย์เกียรติเจ็ดถ้าใครจะมาร่วม ยายโก อะไรพวกนี้ให้พี่ดาเป็นคนประสานก็แล้วกันนะครับครับขอเชิญทุกท่านกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากแล้วพบกันวันที่สิบเอ็ดครับสวัสดีครับ